เข้าความรักเลยได้ไหมมันจะได้ไปยาวๆ
มาเลย มาเลย
อ่ะโอเค
คืออันนี้คือเป็น section หลักเลยที่อยากที่อยากรู้
ใช่คือจริงๆคำถามแรกก็อยากถามแบบนี้เลยแล้วก็ยาวเรื่องความรักประมาณสามชั่วโมงไปเลย
มาไพ่บ่งบอกในเรื่องของคนเดียว
แต่อย่างน้อยก็มีแบงค์อะอ่ะคิดได้ด้านดี
คนเดียวแล้วสำเร็จกว่า
เราสามารถตีความเป็นว่าแฟนมีเขาแพะได้ไหม
นนท์อินทนนท์
ค่ะ
เขามาบอกว่าเขาเองก็ความรักก็ย่ำแย่เหมือนกันแล้วเขาก็พาดพิงถึงคุณด้วยนะ
ใช่เขาพาดพิงถึงเราสองสามคนนะ
ครับ
อินทนนท์แจ็คกี้สไปซ์ ดวงรักใครเฮี้ยสุดนางว่างี้ ฉันฟังแล้วท้อ เข้าข้างหรือเปล่า
ไม่เข้าข้างแต่ตามพื้นดวงจริงๆพื้นดวงก็คือว่าในชีวิตนี้
โอเค
จะมีคู่แน่นอนจะมีคู่แน่นอน
ขอบคุณมากนะจริงปะเนี่ย
ในชีวิตนี้เลยนะ
ไม่เข้าข้างกันนะ
ไม่เข้าข้าง
โอเคสบายใจละแต่มันมีเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจแต่มันไม่ใช่เรื่องผู้ชายได้ไหม
เออได้
โอเค
มันคือเรื่องอะไร
โดนของ
ฮะ
ว้ายขนลุกเจ๊
จริงไหมเนี่ย
เอออยากถามเลยโดนไหม
มาไขคำตอบที่คุณอยากรู้มาหาความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณเพราะนี่คือรายการหมอแปน Help Me ขอต้อนรับครับแขกรับเชิญของเราครับผมคุณแจ็คกี้ชาเคอรีน
สวัสดีค่ะคุณแฟนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เสียงที่แปด
ใช่พยายามบีบให้ตีบไว้ก่อนคนจะได้ไม่รู้ว่าเราป่วย
ล่าสุดที่เจอกันก็น่าจะร่วมงานกัน
ใช่เป็นงานลูกค้าต่างๆ
ใช่
ที่เขาเห็นถึงความบลึงกึ่งกึ๋ยของเราสองคนและพยายามอยากให้ร่วมงานกันเสมอ ค่ะ
พูดถึงในเรื่องของการดูดวงเป็นคนเชื่อเรื่องนี้ไหม
ค่ะ เท่าที่เคยดูมาดีกว่า
โอ้ย คือเก่งหน้าไม่รู้จะเก่งยังไงอ่ะเออ
พี่มันเป็นการทำให้ energy เราตื่นเออก็คือเชื่อไพ่เอางี้ดีกว่าเป็นคนเชื่อไพ่
โอเค เป็นคนเชื่อไพ่เคยดูอะไรมามาแล้วบ้างโหราศาสตร์ดูดวง
ดูก็จะเป็นในส่วนของแบบจิตสัมผัสต่าง
อ่าเซนส์เลย
ๆใช่เพราะว่า
ใช้ยาน
เพราะว่าเคยเล่นละครอะไรเกี่ยวกับดวงนั่นแหละอะไรอะไรดวงชื่ออะไรไม่มีจู่วะ
ฮะ
เออดวงอะไรไม่มีจู่สักอย่างแป๊บนึงนะเธออะไรนะดวงแบบนี้ไม่มีจู่ ใช่เคยเล่นละครเรื่องดวงแบบนี้ไม่มีจู่เป็นเกี่ยวกับดวง
เหรอ อ๋อก็นึกว่าแบบดวงแบบนี้ไม่มีจู่คือต้องไปตัดจู่ออกไม่ใช่
ใช่ no แบบไม่มีกุดไงดวงแบบนี้ไม่มีจู่คือแบบไม่มีกุดนึกออกปะแล้วเสร็จปุ๊บเขาทำกิจกรรมเขาเอาหมอดูทุกศาสตร์มารวมกันแล้วให้เราไปดูนี่ก็ในฐานะนักแสดงก็ขอแอบไปดูก่อนแล้วรู้สึกว่าดูหลายๆศาสตร์แล้วรู้สึกว่า
อ๋อ เออ จริงๆ จริตไหนที่สุด
จริตติดไพ่สุด
อ๋อจริตติดไพ่
เนี่ย
ล่าสุดที่เพิ่งดูมานานยัง
ดูล่าสุดกับเพื่อนรุ่นพี่ที่ฝึกดูไพ่
ครับ
ชื่อส้วม
คือ คุณส้วม
คุณส้วม
คุณส้วมนักแสดงเราเนี่ยนะ
ใช
เอาฝึกดูไพ่ด้วย
่ ฝึกดูไพ่คือ
เคยเคยเล่นเคยเล่นละครด้วยกันมาเหมือนกันก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่า
ค่ะ ตอนนั้นอาจจะยังไม่ดูไพ่ตอนนี้เริ่มดูไพ่ละแล้วก็นางบอกว่านางต้องการอยากสนิทกับไพ่
อ่า เออ อืม
นางก็เลยเริ่มมาหาคนดูให้มันสนิทมากขึ้น <laughs> ก็ฉันก็เป็นหนึ่งในเหยื่อ
เออแล้วเป็นไงบ้าง
โอเคนะได้รู้สึกว่าไพ่ไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
แล้วเรื่องอื่นๆล่ะที่เกี่ยวเรื่องมูอะไรเงี้ยเรามูไหม
ก็ถ้าเป็นล่าสุดที่มูก็จะเป็นพระพิฆเนศ
ครับ
จี ดี เอช
อ๋อที่บริษัท่เลย
ใช ที่บริษัท จีดีเอช
อืม
เพราะว่าปกติเนี่ยเส้นทางชีวิตมันไม่ค่อยได้ไปเกี่ยวเนื่องกับทาง จี ดี เอชเท่าไหร่
เพราะมันยากอยู่เหมือนกันนะในเรื่องของงานด้วยนะและการไปด้วยนะ
เออ ใช่เรื่องของ ใช่
อืม
เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าอยู่ๆก็ได้ไป cast หนังที่จี
เฮ้ย
ดี เอช โดยแบบเฮ้ยมันไม่อยู่ๆเราได้ไป cast วะคือเราก็รู้ความสามารถอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าโอเคอยู่ก็ได้ดลจิตดลใจไป
โอเค
จี ดีเอช
เออ
เราก็จะใช้แค่ความสามารถอาจจะไม่พอก็เลยเดินไปที่ จี ดี เอช แล้วก็ไปขอพระพิฆเนศใช่ว่าขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานอีกสักหนึ่งคนนะคะ
องค์พ่อ อืม
แล้วได้เล่นเรื่องนั้น
ถ่ายไปยัง
ถ่ายและเพิ่งจบนี่แหละ
เพิ่งจบด้วย
ใช่
ถ่ายปีไหน
ปีนี้สิบธันวาคมดีว่าราวีค่ะ
อ่า
ใช
เฮ้ยอัน่นี้ก็แสดงว่าไปมูมา
โม
แล้วก็ขอพรเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ได้ด้วย
ใช่ ถูกต้อง
โอเควันนี้มีเรื่องอะไรที่แบบอยากรู้อยากได้คำตอบไหมเยอะไหม
ไม่เยอะมากทำไงดี <laughs> แต่มันมีเรื่องที่จำเป็นต้องดูเช่นเรื่องความรักต่างๆ
เออ เพราะคุณนนท์อินทนนท์
ค่ะ
เขามาบอกว่าเขาเองก็ความรักก็ย่ำแย่เหมือนกันแล้วเขาก็พาดพิงถึงคุณด้วยนะ
ใช่เขาพาดพิงถึงเราสองสามคนนะ
ครับ
อินทนนท์แจ็คกี้สไปซ์ดวงรักใครเฮี้ยสุดนางว่างี้ ฉันฟังแล้วท้อ
แล้วแล้วได้ดูเทปเขายัง
ดูแล้ว
และความรักเขาเป็นไงรู้สึก
ก็เป็นอย่างพี่แปนบอกเลย
อืม
ก็คือเลือก
เลือกเยอะ
แต่ไม่กล้าว่าเขาเยอะ
นะเดี๋ยว
เพราะเดี๋ยวมันว่าเรา <laughs> อะไรอย่างนั้น
<laughs> ถือไพ่ อธิษฐานกับไพ่ก่อนนะครับหลับตาอธิษฐานข้าพเจ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าชื่อนามสกุลข้าพเจ้ารูปใดตนใดก็ตามที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือขอให้ท่านทั้งหลายช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตาของข้าพเจ้าขอให้การทำนายทายทักในครั้งนี้มีแต่ความแม่นยำหากพระเจ้าอยากรู้เรื่องอะไรขอให้ได้รู้หากข้าพเจ้าอยากเห็นเรื่องอะไรขอให้ได้เห็นหลังจากนั้นเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนะครับให้สับไพ่ใช้มือซ้ายสับนะ
โอเค
จำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับมือขวาจับก่อน แล้วก็ใช้มือซ้ายสับ
โอ้ยใส่มือซ้ายสาม
ค่อยๆได้
เคยมีคนมาแล้วสับเพาะเพาะเพาะเลยปะ
มีแบบชำนาญอะดูบ่อยอะ
เออ หุยตื่นเต้นน่ะพี่เปิ้ลแต่บอกก็ดูเขาก็ดูตื่นเต้นกันทุกคนอะเนาะ
ชำนาญเกิน ตื่นเต้น มา
คำถามแรกถามว่าที่บอกว่าชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
คืออาชีพนักแสดง
อืม
หรืออาชีพอื่น วิ ตัดโอกาสในชีวิตป่ะ แต่ละคำถาม
มือซ้ายครับหยิบไพ่ใบที่หนึ่ง
ทีละใบหรือว่าสามโอเค
ทีละใบครับ ใบที่สอง นะความมั่งคั่งสำเร็จในอนาคตเนี้ย เกี่ยวกับ อะไร น่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจ
หรอ
มีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องนะใช่
หรอ โอเค
ธุรกิจการงานที่เราต้องทำเอง
เออ
ทำเองแบกรับภาระจัดแจงจัดแจงจัดการทุกอย่างเอง
อืม
ทั้งหมดแล้วมันจะได้เงินตรงนี้ก็คือได้มาเป็นเงินก้อนก็คือจากธุรกิจ
ซึ่งวันนี้กูมีอะไรอย่างอย่างแต่ว่ามันจะแบบว่าเป็นความหวังให้เรา
มันจะเป็นธุรกิจอ่ะ
จงเริ่มซะมันจะดีขึ้นเองเดี๋ยวมันจะโตขึ้น
อืม ถูกต้อง
โอเค
ถามว่าในระดับที่มันจะเป็นระดับใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเวทีระดับที่ใหญ่ขึ้นนั่นคืองานที่เกี่ยวกับงานแสดงด้วยหรือไม่
อือหือ อ่า
มือซ้ายหยิบไพ่ใบที่หนึ่ง เกี่ยวกับในเรื่องของ การลงทุนเลยอ่ะ
หรอ
มันเกี่ยวกับการลงทุนการทำอะไรเป็นของตัวเองอ่ะคือสังเกตว่าในไพ่เนี่ยไม่ใช่ไพ่ของเป็นคำตอบที่ว่า ใช่บ่งบอกถึงว่าไม่ใช่ในด้านเบื้องหน้า
การแสดง
หรือการแสดงที่มันจะไปแบบระดับนั้น
อ๋อ เออ เออ
แต่มันจะเป็นในเรื่องของการลงมือทำธุรกิจหรือการทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจที่ทำเอง
โอเค
มีโอกาสในการที่เติบโตเจริญเติบโตนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือแนะนำ
อ่าฮะ
support สนับสนุนเป็น backup ให้เรา
อืม
นะฮะคือไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นงานเบื้องหน้า
อืมเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามหรือเปล่า
ต้องหา เกี่ยวความสวยความงามหรือไม่นะครับ
เออเป็นธุรกิจความสวยความงามหรือเปล่า
มือซ้ายใบที่หนึ่ง มันอาจจะกว้างนิดนึงนะ
เออ
อาจจะกว้างนิดนึงแต่ขอดูตามพื้นดวงนะ
ได้
อาชีพอะไรที่เหมาะกับคุณนะเป็นนายของตัวเองเป็นนายของคนอื่นด้วยดวงชะตาได้ผลดีทางด้านการเจรจาสร้าง branding ต้องสร้าง branding ขยายเครือข่ายธุรกิจอะไรบางอย่างงานที่เกี่ยวกับงานสื่อสาร content และก็สายการตลาดเพราะเป็นคนใช้คำพูดดีเขียนได้ภาพลักษณ์ดีไอเดียสู่สาธารณะได้ดีเหมาะมากอีกอันนึงสุดท้ายก็น่าจะเกี่ยวในเรื่องของสายแบบจิตวิญญาณ life coach เออ life coach หมอดูได้นะ
จริงเหรอ
การสร้างแรงบันดาลใจได้หมอดูได้ด้วยนักพยากรณ์ได้
ตอนนี้มันอาจจะยังนึกไม่ออกไงนึกออกไหมแต่โอเคถ้าสมมติวันนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะเราจะกลับมาดูเทปนี้เราจะรู้สึกว่าอ๋อ
ใช่ อืม
มันเป็นอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้นี่เองฉะนั้นไพ่ใบนี้จากที่ผม ดูตอนแรกเกี่ยวกับพระเนอะ
ค่ะ
ว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวในเรื่องของความสวยความงามแต่อีกในหนึ่งของไพ่ใบนี้ด้านล่างมันเกี่ยวกับพวกอุปสรรคเนาะสิ่งที่มันไม่ดีมันกำลังจะเปลี่ยน
อืม อือฮึ ค่ะ
position ไปในสิ่งที่มันดีขึ้นไพ่ใบนี้บอกว่าเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามได้อะไรที่มันไม่ดีไม่สวยให้มันสวย
อืม อืม
อืมไม่ใช่ให้มันใช่เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนอสังหาได้
อืม
เกี่ยวในเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสาร marketing หรือการตลาดหรือการท่องเที่ยวได้
อืม
ครับ
เข้าความรักเลยได้ไหมมันจะได้ไปยาวๆ
มาเลย มาเลย
อ่ะโอเคเข้าสู่ความรัก
มา
กันดีกว่า
จริงๆคืออันนี้คือเป็น section หลักเลยที่อยากที่อยากรู้
ใช่คือจริงๆคำถามแรกก็อยากถามตรงนี้เลยแล้วก็ยาวเรื่องความรักประมาณสามชั่วโมงไปเลย
มา
มีไหมผัวเนี่ยชีวิตเนี่ย
จะมีแฟนไหม
จะมีแฟนไหม
เออเป็นตัวเป็นตนนะ
เป็นตัวเป็นตนสิคะ
โอเค
จะมาเป็นผีทำไมขอเป็นตัวเป็นตนเท่านั้น
โอเค
อืม
สามใบครับมือซ้ายหยิบไพ่ใบที่หนึ่ง
แรงมากคุณน้าไม่ชอบไพ่อันอาบน้ำนี่เลยได้ไหม
ไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการที่เรามีอดีตฝังใจกับเรื่องความรัก
อุ้ยหรอ
เป็นอดีตฝังใจเป็นสิ่งที่มันเป็นเกราะกำบังที่ทำให้เราอาจจะไม่สมหวังในเรื่องของความรัก
เอ้ย
เมื่อมีความรักแล้วจะทำให้หนึ่งรักไม่สมหวังมีมีอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของชอบคนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว ชอบคนที่เขาสมหวังอยู่แล้วและเราจะผิดหวังกับเรื่องของความรัก ทำให้จะมีหรือไม่ไพ่บ่งบอกในเรื่องของคนเดียว
แต่อย่างน้อยก็มีแบงค์อะอะคิดในด้านดี
คนเดียวแล้วสำเร็จกว่า
เราสามารถตีความเป็นว่าแฟนมีเขาแพะได้ไหม แล้วทำไมถึงไม่มี
เออในพื้นดวงเขาก็เนี่ย บ่งบอกในเรื่องของคู่เลยนะ อันนี้พูดให้
เข้าข้างหรือเปล่า
ไม่เข้าข้างแต่ตามพื้นดวงจริงๆพื้นดวงก็คือว่าในชีวิตนี้
โอเค
จะมีคู่แน่นอนจะมีคู่แน่นอน
ขอบคุณมากนะจริงปะเนี่ย
ในชีวิตนี้เลยนะ
ไม่เข้าข้างกันนะ
ไม่เข้าข้าง
โอเคสบายใจละอ่ะพูดต่อ
แต่ในไพ่กำลังจะบอกว่าจะมีเข้ามาไหมมันยังไม่มีเข้ามาในเร็วๆนี้แต่ถ้าในพื้นดวงบ่งบอกในเรื่องของจะมีคู่แน่นอน
อ่า
ดวงสมพงษ์กับคนที่มีบารมีและคนในวงการเดียวกันมีเกณฑ์จะพบเจอรักแบบพลิกชีวิตอย่างน้อยนะหนึ่งครั้งในชีวิต มันยากนะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
โอ้ยกูจะมีรักทั้งทีมีได้รอบเดียว
คือมันจะรักที่แบบพลิกชีวิตเลยอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งครั้งอย่างน้อยหนึ่งครั้งอายุสามสิบสองปีจนถึงสามสิบสี่ปี
อือหือ
หลังจากนี้จะเจอคู่แท้
พูดไปเล่น
ตามพื้นดวง จะเจอคู่แท้ หรือมีเกณฑ์ในการแต่งงานสูงมาก
เราจะทำยังไงให้เร่งได้ไหมเร่งเนื้อคู่หน่อยไปทำบุญวันไหนหรือต้องทำบุญด้วยอะไร
ถึงจะเร่งเกี่ยวกับเนื้อคู่
เออ
อ่ะมือซ้ายหยิบไพ่ใบที่หนึ่ง
โอเค
ถ้าจะไปมูไปขอไปเร่ง
เออ
คือมันเร่งยากเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีคนที่กันเราไว้อยู่บังเราไว้ไม่ให้ไม่ให้เจอเนื้อคู่แบบได้ง่ายอาจจะเป็นตีความในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร
นี่ไง โอเค
ที่เกี่ยวในเรื่องของความรักคือทำบุญอุทิศส่วนกุศลและทำให้คนที่มากั้นดวงของเราที่จะให้เจอเนื้อคู่เนี่ยให้เขาเบาบางทุเราลงไปตัดคู่ตัดกรรมตัดกันไปเพราะบางทีคนอาจจะเป็นคนที่มีคนที่เป็นเจ้าของอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ยังจะผูกติดกันอยู่มันขวางกันไว้อยู่
อ
ต้องไปทำตรืงนั้น
ม หมายถึงของฝ่ายเราหรือของฝ่าย
ของของ ของของเราอ่ะ
ของเราใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันกั้นคุณไว้อยู่ไง
อืม
อืม
อันแน่ไม่ให้ไปหรอก
ไม่ให้ไปไม่ให้เจอจะเจอจะเจอปุ๊บบังเอาไว้
อืม
แบบนี้ฉะนั้น ถ้าจะทำจริงๆก็น่าจะหนึ่ง ทำง่ายที่สุดเลยทำบุญแล้วก็อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่
ค่ะ โอเค
เวลาเราจะปล่อยปลาหรือว่าอะไรเงี้ยนะเราก็เอาปลาดุกก็ได้ครับจำนวนที่เป็นเลขคู่นะปล่อยปล่อยปลาไปเนี่ยก่อนที่จะปล่อยนะอธิษฐานว่าถ้าหากข้าพเจ้ามีกรรมสัมพันธ์ใดกับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
คนใด คู่รักเก่าไม่ว่าจะเป็นภพไหนชาติไหนหรือในชาตินี้แต่เป็นคนรักเก่าๆที่เคยมีสัมพันธ์คำสัญมั่นคำมั่นสัญญากัน
อือฮึ
ขอให้หลังจากนี้ขอให้ตัดขาดกัน
อืม
อืม
แล้วก็ค่อยปล่อยปลา
นะต่างคนต่างไปต่างแยกย้ายเปรียบเสมือนตัวปลาเนี้ยขอให้ เขาได้ไปเจอสิ่งดีๆเหมือน ต่างคนต่างอยู่กันไปแล้วอะไรเงี้ยอืมอุทิศแบบนั้นแล้วก็แผ่ส่วนบุญด้วยอย่างน้อยก็จะได้ตัดกรรมกันในเรื่องของคู่ครอง นะครับ
โอเคได้
จะได้เจอเร็วขึ้น
โอเคได้
จะได้เจอเร็วขึ้นเพราะถ้าตามดวงชะตาต้องรออีกสองปีกว่าจะได้มีโอกาสได้เจอคนที่เป็นคู่แท้แต่แน่ๆคือดวงความรักคุณดีกว่าคุณนนท์น่ะ
เอออย่างไรก็สบายใจแล้วไงเหมือน mission complete อะตอนเนี้ยหมดในเรื่องของความรักค่ะ
อืม จ้า
สบายใจในเรื่องของความรักมากๆและมีความหวังมากๆวันพรุ่งนี้ตื่นมาคือหน้าตาสดใส
อืม ต้องมี ต้องมีเลย
เออปัดมาสคาร่าอย่างมีความสุข
เรียกว่ารอเลยว่าอีกประมาณปีถึงสองปีนี้เป็นช่วงปีทองที่จะเจอเนื้อคู่อย่างแน่นอน
นี่
ขอแค่หาให้เจอ ยากตรงนี้นะคือหาให้เจอนะ
เออ แต่มันมีเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจแต่มันไม่ใช่เรื่องผู้ชายได้ไหม
เออได้
โอเค
มันคือเรื่องอะไร
โดนของ
ฮะ
ว้ายขนลุกเจ๊
จริงไหมเนี่ย
เอออยากถามเลยโดนไหม
ว่าโดนจริงไหมเหรอ
เอออยู่ๆมันจะมีคนมา
แล้วแล้ว แล้วไปรู้ได้ไง
ก็อยู่ๆใครก็ไม่รู้เดินมาชี้โดนของเลย ไอ้นี่ นึกออกปะ
แล้วคนคนนั้นคือใคร
ไม่ทราบดิฉันไม่รู้จักเขา แล้วก็อยู่ๆก็เดินมาแล้วก็หรือเป็นแบบ พี่ที่แบบรู้จักแล้วก็ โดนของไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีช่วงหนึ่ง
อืม
ก็ไม่ใช่ช่วงหรอกเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละ คนฮิตดูดวงกับ ChatGPT
อืม
สิ่งที่ฉันถามแชทคือ
อืม
มีคนทักว่าโดนของอ่ะ
โดนของไหม อืม
โดนของปะ โดนแชทบอก ก็เลยตอนเนี้ยไม่สบายใจ <laughs> คนทักว่าโดนของ
แล้ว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 มันอธิบายอะไรเพิ่มเติมไหม
อืมมันทักแค่นี้เอาให้ไม่สบายใจพอ <laughs> มันไม่ได้ดูอะไรเพิ่มอ่ะมันแค่สะกิดบอกเฉยๆอ่ะนึกออกปะแล้วมันก็ไม่สบายใจอ่ะพี่แปน
เออ
เออก็เลยจะถามว่า
โดนของจริงๆหรือไม่
ฉันโดนของจริงหรือเปล่า
เป็นของแบบ มนต์ดำคุณไสย
มนต์ดำคุณใส เจตนาให้เราได้แบบสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา
โอเค
หนักเบาค่อยว่ากัน
ไม่มีนะ
ถึงแล้วเนี่ย
ไม่มี
อ๋อโอเคสบายใจละ
เออ ไม่มีแต่ถามว่ามีคนแบบว่าประสงค์ร้ายกับเราไหมมันไม่ได้ถึงขั้นประสงค์ร้ายแต่มีคนที่แอบอิจฉาริษยาอยู่ไหมมีอยู่แบบไม่เปิดเผยตัวตน นะ เออไม่เปิดเผยตัวตน
อืม
เนี่ยมันก็มีอยู่โดยที่แบบไม่เปิดเผยตัวตนแต่ถามว่าทำอะไรเราได้ไหม
อืม
ทำอะไรเราไม่ได้นะไม่มีอ่ะ
โอ้ยสบายใจมากตอนเนี้ยสบายใจ
เออขออีกสามใบ
ได้สิคะ
ยืนยันหน่อยว่าไม่มีในการที่คนทำคุณไสยมนต์ดำนะอัปมงคลอัปมงคลวิชาต่างๆขออีกสามใบไม่มี
อืม โอเค
ไม่มีอย่าคิดเยอะ
ถ้าอย่างนั้นหนูยังมีต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังในชีวิตช่วงนี้อีก
ต้องระวังเรื่องอะไรไหมหลังจากนี้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับสามใบครับ
ใช่ค่ะ
มีแค่ระวังในเรื่องนี้แหละ การทำงานร่วมกับคนใกล้ชิดบางอย่างหรือคนใกล้ตัวบางอย่างหรือคนที่ต้องทำงานด้วยกันน่ะอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
ค่ะ
ในเรื่องของอารมณ์
อือฮึ
และที่สำคัญคืออาจจะเกี่ยวในเรื่องของเพศเดียวกันน่ะมันอาจจะมีคนที่แบบว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างอ่ะเล็กๆน้อยๆเออคนทำงานร่วมกันนะมันอาจจะเฮ้ยก็ไม่ชอบแบบนี้คือมันมันงัดกันต้องมีสติแล้วก็พูดจากันให้ดีๆ
ค่ะ กับคนทำงานร่วมกัน อืม โอเค
เพราะว่ามันมีแค่ความไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ นะครับเอ่อการงานไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงนะคุณทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่จะมีแค่บางเรื่องบางคนเท่านั้นนะบางคนนะ
อือฮึ
อืม
โอเค
อืมไม่ต้องระวังอะไรอาจจะต้อง ทำอะไรบางอย่างที่จะต้อง ฝึกฝนอะไรบางอย่างที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากฝึกอยากทำอยาก challenge ตัวเองอ่ะ
อืม
อันนี้ต้องทำเพราะว่าจะได้เตรียมรับกับสิ่งที่จะกำลังมาในอนาคตเนาะต้องไปใช้ชีวิตบ้างอย่าเคร่งเครียดมากจนเกินไป
โอเค อืม ตอนนี้นะคะที่ฉันเปิดร้านเล็บค่ะเป็นร้านทำเล็บเป็น
เออ
feel แบบว่าเอ่อสปาเล็บแว็กซ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เกี่ยวกับความสวยความงาม
เกี่ยวกับความสวยความงาม
อ๋อที่คุณทำคอนเทนต์ว่าคุณไปขัดเท้าให้ลูกค้า
ใช่
อะไรนะอย่างนั้นน่ะเหรอ
อีกสี่ปีพี่จะมีคู่ครองคู่ครองเนี่ยเป็นลูกครึ่งนะ
ลูกครึ่งอะไร
เยอรมันน่าจะไปทางเยอรมัน
จะถามว่า
จะไปได้ดีไหมคะ
<laughs> ธุรกิจนี้นะสปาเล็บเท้าทำเล็บต่างๆจะไปได้ดีสำเร็จหรือไม่
จ้ะ จ้ะ
มือซ้ายหยิบไพ่ใบที่หนึ่ง ดี
อุ้ย
สำเร็จโอ้ยคนให้การตอบรับดี
เฮ้ย
นะครับโอ้เป็นธุรกิจแบบที่อยู่ได้แบบ ยาวๆนะ
หรอ
เออยาวๆเลยนะเป็นอะไรที่เน้นเกี่ยวในเรื่องของความสวยความงามคู่รักมาทำเป็นคู่รักได้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
อืม เออ
อันนี้ดีแล้วก็อาจจะต้องสร้างการรับรู้ให้กับคนอื่นๆเพิ่มขึ้นอีก
โอเค
ทีนี้จะดีเลย
โอเค
นะอันนี้ไพ่ดีครับหมายถึงว่าดีสำเร็จ ได้อย่างที่คิดไว้แน่นอน
โอเคฝากด้วยนะคะสำหรับ จี จี Nail and Spa นะคะ
อืม
มาร่วมกันทำเล็บด้วยกันได้ค่ะมีบริการแว็กซ์ด้วยนะคะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ตลาดอินทาวน์ทาวอินทาวน์
ทาวน์อินทาวน์
ใช่ค่ะเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ
เออไปได้เลยผู้ชายก็ไปได้
ผู้ชายก็ไปได้ผู้หญิงก็ไปดีผู้ชายจะเป็นส่วนของสปาเธอไปขัดเล็บตีนสิจ๊ะฉันชอบมีเล็บขบไหม
อืม แต่คือชอบขัดไอเนี่ยเท้าอ่ะ
ขัดเท้าให้มันนุ่มๆร้านฉันมีเธอ
เออ มีด้วย
มีเปิดและใช้ของใหม่ตลอดเธอไม่ต้องห่วง
เอาละ ถ้าจำได้คือเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงามทำได้ดี
โอเค
คลินิกสปาทำได้ดี
โอเคถือว่า
เออ
มาถูกทางละเริ่มมาถูกทางละ
ถูกทางถูกทางครบจบ
ได้
นะอ้าว ฝากผลงานหน่อยปัจจุบันนี้มีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างครับ
สำหรับปีนี้นะคะรับรองว่าจะต้องมีหนังที่ทุกคนจะต้องไปดูนะคะทุกคนจะต้องไปดูเท่านั้นสำหรับดีว่าราวีนะคะวันที่สิบธันวาคมนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์เลยเป็นหนังเรื่องแรกที่แจ็คกี้เล่นแล้วก็ร่วมงานกับทาง จี ดี เอช ด้วยนะคะมีแจ็คกี้ปิงปองยายนุนิวนินิว
อืม อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ใช่แล้วก็มีน้องเก่งด้วย
ตัวแบบพลิกๆทั้งนั้นเลยนะ
เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่มันมีอะไรสอนอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็คือมันจะได้ความรักความสนุกสนานจากตัวละครทุกตัว
เออ บันเทิงแน่นอน อืมบันเทิงแน่นอนติดตามด้วย
ติดตามด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
อันนี้คือผลงานทางด้านภาพยนตร์
ใช่ในปีนี้
แล้วอื่นๆล่ะคะ
แล้วก็มีละครด้วยค่ะละครก็มีสามสาวโคกอีแหลงทางช่องสามกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม
ไหม
plus นะคะ
ออนไลน์ทำไหม
ออนไลน์ก็จะมี TikTok อะไรเอ่ยของเราไปเรื่อยๆไปเปื่อยใช
ก็ติดตามไป แล้วก็ตัวนี่ร้านทำเล็บนี่แหละ
่ ร้านทำเล็บ
ทาวอินทาว
ถูกต้องไปกันได้ค่ะ จี จี Nail and Spa ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะพี่แปน
ขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับผม
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ครั้งหน้าใครจะมาอย่าลืมครับผมกด subscribe ไว้ให้ดีๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าครั้งหน้าอยากให้ผมเนี่ยได้ช่วยใครดูดวงให้ใครนะครับกับรายการหมอแปน Help Me
มันจะได้แบบมีเสียง